สวัสดีครับ นี่ก็เป็นช่วงพิเศษนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใบใหม่ บาย เมืองไทย ดอทคอม นะฮะในการเดินทางถ่ายรายการท่องเที่ยวของผมทั่วประเทศไทยเนี่ยผมใช้เวลามาหลายปีแล้วก็กับรถคันนี้ใช้เวลามาประมาณ แปด ปีนะครับทำให้มีความรู้สึกว่าการเดินทางกับรถ Ford Escape นะครับเครื่อง สามพัน ของผมใช้ พลังงานสำรองหรือพลังงานทางเลือกก็คือแก๊ส แอล พี จี ครับ ในวันนี้ครับผม จะนำรถของผมเนี่ย มาหาผู้ ให้บริการในการซ่อมบำรุงรักษา เดี๋ยวผมพาไปดูฮะตอนนี้ผมก็มุ่งหน้าสู่ถนนเสรีไทยครับ ไปที่เสรีไทยซอยแปดตอนนี้ก็ใกล้จะถึงละ ไปไปดูกัน คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่อู่สยามออโต้เซอร์วิสครับอยู่ที่ถนนเสรีไทยอยู่ในซอยเสรีไทยแปด แปด นะฮะและอยู่ข้างๆผมเนี่ยครับน้องเจริญศักดิ์แผงเพชรครับน้องตันนะสวัสดีคร
อืม ครับผมครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับคุณผู้ชม บอกคุณผู้ชมหน่อยว่าปกติที่สยามออโต้เซอร์วิสเนี่ย รับซ่อมรับทำอะไรบ้างฮะ
ก็ทางสยามออโต้เซอร์วิสเนี่ยก็จะรับซ่อมรถ Ford Mazda ทุกรุ่นครับผมโดยโดยเฉพาะเลยสองยี่ห้อนี้โดยตรง
ตั้งแต่รุ่นเก่าจนรุ่นใหม่
รุ่นเก่ายันรุ่นใหม่รับซ่อมหมดเลยครับผม
ฟอร์ดรุ่นใหม่ออกมาใหม่ปีใหม่นี่ก็ทำได้
เราก็ซ่อมได้ครับผม
พูดง่ายๆฮะชำนาญเฉพาะสายชำนาญเฉพาะทางเลย
ครับผม
ฟอร์ดกับมาสด้ามันเหมือนกันไหม
คืออุปกรณ์ทุกอย่างช่วงล่างเครื่องเครื่องแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม
อ๋อเหรอ
แต่ก็ต่างกันที่ body แค่นั้นเอง
ถ้าผมเอาเบนซ์มาซ่อมที่เนี่ย
ก็ถ้าเป็นลูกค้าเก่าแก่อย่างพี่ก็เอาผมก็ยินดีรับซ่อมให้
ก็คือทำได้เหมือนกัน
<laughs> ทำได้เหมือนกัน
คือมันหลักการมันมันมันคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันครับผมเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ชำนาญในจุดลึกๆลับๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพวกเบรกช่วงล่างอะไรเงี้ยเราทำได้หมดเลย
อ๋อ อ๋อ
ครับผม
ส่วนที่เป็นอนาล็อก
ใช่
แต่ส่วนที่เป็นดิจิตอลหรือคอมพิวเตอร์เนี่ยละเอาไว้
มันต้องเล่าไว้เพราะว่ามันข้อมูลมันเยอะเราไม่รู้
In case ฮะที่ลูกค้าที่มีรถ Ford และมีรถรุ่นอื่นๆยี่ห้ออื่นๆ มาปรึกษากันก่อนเพราะบางทีคนลูกค้าติดอะไรติดงานบริการวันนี้ผมเอารถของผมเนี่ยผมใช้มาแปดปีแล้ว
ครับผม ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะทำการตรวจเช็คก่อนว่ามีอะไรเสียหายมั่งแล้วก็จะต้องซ่อมอะไรมั่งค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรยังไง
เสียหายจริงๆไม่ได้เสียหายอะไรนะไม่ได้ไปชนอะไรมา
ใช่คือเราตามอายุ
มันเสื่อมสภาพตามอายุ
อ่าตามอายุการใช้งานของมัน
อ่าดังนั้นก็เดี๋ยวที่พี่เขาเช็คให้
ครับผม ได้ครับผม
ผมเดินทางถ่ายทำรายการต่อ
ได้
โดยต้องขอขอบคุณเอวิสนะฮะเอวิสรถเช่าเอารถมาให้ผมใช้ในช่วงที่ผมไม่มีรถใช้
อืมครับผม
ก็ทิ้งไว้ที่นี่เลย
ได้เลยครับผม
ทำเต็มที่กลับมาอีกทีก็จะได้รถใหม่ไปใช้
ปิ๊งได้รถใหม่ครับผมอ่า
นะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารถของผมเนี่ยตอนช่วงตรวจสภาพเนี่ยมีอะไรบ้างที่มันเสื่อมสึกหรอครับเดี๋ยวไปดูกัน
มีอะไรบ้าง ครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการตรวจเช็คแล้วว่าเนี่ย รถของพี่เขาเนี่ยมีพวกคราบน้ำมันเยิ้มหมดตลอดเวลาตรงนี้ก็มันเกิดจากสาเหตุเนี่ยพวกซีลพวกอะไรต่างๆมันหมดมันมันเสื่อมคุณภาพมันแข็งตัวมันก็มีไม่อยู่ก็จะมีที่จะเห็นหลักๆเลยก็จะมีนี่ประเก็นอ่างน้ำมันเครื่องนะครับผมที่มันรั่วเป็นประจำแล้วก็ ย้ายตรงนี้ก็ได้ครับ มาซีลหน้าเครื่องซีลหน้าเครื่องฝั่งนี้ก็จะรั่วเยอะ อันนี้เป็นการเช็คพวกช่วงล่างต่างๆก็จะมีแขนแหลกนะที่ว่าเมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าไม้ตีกลอง นะว่ามันหลวมตรงนี้มันจะดังกึกๆอาการมันตามสภาพอายุการใช้งานของมัน บูชปีกนกก็ขาดนะครับผมตรงจุดนี้ ย้ายมาดูฝั่งฝั่งซ้ายมั่ง ฝั่งซ้ายไม่มีปัญหาอะไร ลูกหมากกันโคง นะ อ่าบูชปีกนกขาดเหมือนกันเหมือนข้างขวานะครับผม นี่เป็นการตรวจเช็คลูกปืนล้อนะครับว่ามันเสียหายไม่เสียหายนะถ้ามันมีลักษณะคลืดๆมือเราหรือว่ามันเป็นสถานมือเราเนี่ยจะเกิดเสียงดัง นะข้างซ้ายไม่เป็นไร ข้างขวาไม่เป็นไร นะช่วงล่างข้างหลังไม่มีอะไร ยางหุ้มพงหุ้มเพลาอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ ครับผมไม่มีการแตกร้าว โอเค ช่วงล่างไม่มีอะไรเดี๋ยวเราจะเปิดฝากระโปรงดูว่ามีอะไรภายในใต้ฝากระโปรงเสียหายหรือเปล่านะครับผม อันนี้รถของ พี่ก็ คราบน้ำมันตอนนี้เสื่อมอายุการใช้งานโดยของมันเองอะนะถ้ามันเป็นประเก็นฝาวาล์วมันรั่วเดี๋ยวเราก็ต้องทำการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนให้ นะส่วนพวกท่อโครงท่อแก๊สก็เริ่มมีการแข็ง ภายในสภาพของเครื่องยนต์ก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากก็มีไอ้นี่ตัวหนึ่งท่อ power ซึม นะครับผมเดี๋ยวต้องทำการเปลี่ยน น้ำมันเพราะถ้าปล่อยมากๆปล่อยมันรั่วมากๆก็อาจจะทำให้ตัวระบบพวงมาลัย power มีการเสียหายเราไว้ไว้นานไม่ดี อ่ะ โอเคก็โดยรวมๆแล้วสภาพของรถคุณอีกก็ยัง ยังสมบูรณ์อยู่ครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะทำการ ซ่อมในส่วนที่บอกไปในข้างต้นแล้วว่ามันมีอะไรเสียหายบ้าง
คุณผู้ชมฮะตอนนี้ผมก็สบายใจแล้วทิ้งลูก ผู้ชายหนุ่มวันนี้ฮะ
อ่า ครับผม
เอาไว้ให้น้องอั๋นดูแลต่อฮะ
นะก็เดี๋ยวรถ พี่เดี๋ยวผมจะดูแลให้เหมือนกับลูกค้าทั่วๆไปดูแลอย่างดีแล้วก็เดี๋ยวกลับมา หลังจากถ่ายรายการก็จะได้รถสภาพเหมือนใหม่เลยนะครับผมครับผมคัรับ
ว้าวขอบคุณมากเลยคร บ นี่ฮะนี่เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ครับที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมแล้วครับถ้ามาใช้บริการที่นี่จะได้แบบนี้และเจอแบบนี้ครับแล้วทุกคนจะติดใจใช้บริการที่นี่ครับสยามออโต้เซอร์วิสครับ